วันนี้ก็ตั้งใจมา ดูความคืบหน้าของ การดูแลผู้กลุ่มเปราะบางที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเพราะว่าประชากรที่นี่พึ่งพารายได้จาก ท่องเที่ยวประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สบายใจว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ได้นำทีม ลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยตัวเอง ความแม่นยำของข้อมูลก็ได้พบผู้ประสบภัยเปราะบางเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็เน้นเรื่องการ บูรณาการงานของทั้ง สิบสาม กระทรวงให้เข้าใจว่ารัฐบาลมีความตั้งใจว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและขอให้ทุกคนทำงานเป็นทีมประเทศไทยให้ดี เราก็จะได้ฟันฝ่าวิกฤตของจังหวัดภูเก็ตจังหวัดพังงาจังหวัดกระบี่ซึ่งมีปัญหาคล้ายๆกันออกไป เมื่อประเทศเปิดก็จะได้ดูแลคนกลุ่มเหล่านี้ให้มีอาชีพมีความยั่งยืนเพิ่มขึ้น